สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้เจอกันวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งตรงกับวันอนุรักษ์ควายไทยค่ะ วันที่ 14 พฤษภาคมของทุกปี จะเป็นวันอนุรักษ์และดูแลควายไทย ส่งเสริมการเลี้ยงควายให้อยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนาน ควายหรือภาษาทางการเรียกว่ากระบือ ที่เรารู้จักกันนี้ น้อยคนแล้วที่จะได้เคยเห็นตัวจริง ได้รู้จักตัวเป็นๆของสัตว์สี่เท้าที่มีกีบเหล่านี้ ควายไทยถือเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญกับภาคเกษตรกรรมของไทยมาอย่างช้านาน คนไทยเทียมควายไถนามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด ด้วยความที่เป็นสัตว์ที่มีความอดทน ทนแดด ทนร้อน ทนสภาพอากาศแห้งแล้งได้ ทำให้กลายเป็นเครื่องมือไถนาชั้นดี ก่อนที่จะมีรถไถเกิดขึ้นมา นอกจากนี้แล้ว การเดินทางในสมัยก่อน ก็ยังใช้ควายเทียมเกวียน เพื่อทุ่นแรงในการเดินทางไกลอีกด้วย แต่ปัจจุบันควายไทยถูกลดความสำคัญลง จนกลายเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงเท่านั้น คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ 14 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์ควายไทย เนื่องจากปัจจุบันจำนวนควายไทยและผู้เลี้ยงควายไทยมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งควายยังเป็นสัตว์ที่ไม่ได้รับความเอาใจใส่จากภาครัฐ ในการส่งเสริมและสนับสนุนในการสร้างเสริมอาชีพ การกำหนดวันนี้ขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักให้กับคนไทยถึงความสำคัญของควาย และช่วยกันอนุรักษ์ก่อนที่ควายไทยจะสูญพันธุ์ไป เหตุที่ต้องกำหนดให้เป็นวันที่ 14 พฤษภาคมเนื่องมาจาก เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้มีพระราชกระแสรับสั่งถึงหลักการดำเนินโครงการธนาคารโคกระบือเป็นครั้งแรก ซึ่งถือเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ควายไทยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ขอบคุณข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ